ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในรายการไม่แท้นะจ๊ะนะครับสำหรับวันนี้เป็น สมเด็จวัดเบญจพาสนะแบบนี้ไม่แท้นะครับผมไปเจอมานะครับก็เลยเช่าติดๆมานะครับเพื่อเพื่อนๆไปเจอเนี่ยอ่ะก็จะได้มีความรู้ไปเช่าหากันได้นะครับเพราะว่ามีของลอกเลียนแบบนะแบบนี้นะครับไม่แท้นะครับ อ่าแล้วแบบนี้ผมดูว่าเก๋ดีนะเก๋ดีพอควรเลยอยู่ระดับเต็มห้าดาวก็สามสี่ดาวเลยนะครับสามดาวพิมพ์สี่ดาวเลยสำหรับตัวผมนะอ่าส่วนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลงคอมเมนต์แล้วกันนะครับเบื้องต้นองค์นี้ก็จัดว่าเป็นพระที่มีค่านิยมการเล่นหานะครับของเมืองกาญนะสมเด็จด้านหลังเขียนว่าวัดเบญจพาส แบบนี้นะครับอาจจะมีทั้งบรรจุกิ่งและไม่บรรจุกิ่งนะครับสำหรับองค์นี้ไม่บรรจุนะอ่าก็เป็นรุ่นแรกเช่นกันนะครับแบบนี้ไม่บรรจุกิ่งแต่ว่า ดูด้านเนื้อหาค่อนข้างดีเลยองค์นี้ไม่แท้เนี่ยเก๋ดีพอควร นะครับแต่ด้านหลังเนี่ยไอ้ตรงเส้นใต้เนี่ยทำไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดตายเหมือนกันในการดูนะครับแต่ว่าด้านเนื้อหาอะไรพวกนี้ค่อนข้างทำดีนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเห็นของแท้ก็จะแตกต่างเลยของแท้จะออกเหลืองเหลืองอมเหลืองเหลืองนะครับถ้าผมมี ของแท้มาเดี๋ยวจะนำมาเทียบให้ดูแล้วกันแต่เบื้องต้นแบบนี้ดูก่อนว่าอย่างไรไม่แท้นะครับเบื้องต้นนะก็คือผมเคยเห็นแล้วอ่าเพราะฉะนั้นพอไปเดินไปดูอะไรอย่างเงี้ยพอส่องแล้วเนี่ยรู้ทันทีนะครับว่าแบบนี้วางแน่นอนนะไม่แท้นะครับ อ่าแต่ว่าเพื่อนก็เอามาให้เพื่อนๆดูว่าเก๋ดีเหมือนกันนะครับก็ไปจบกันที่ข้างหลังนะครับด้านหน้าเนี่ยโอ้ดูค่อนข้างเคลิ้มเลยนะครับค่อนข้างคมมีเลื่อมๆดีๆเหมือนกันนะอ่านะครับแบบนี้ก็ เก๋น่าโดนนะเพื่อนๆอ่ะอันนี้ผมก็ อ่ะโดนมานะครับโดนมาแต่ว่าก็ดูดูรู้อยู่แล้วนะครับว่าไม่แท้นะครับอ่าแต่ว่าบางองค์ก็อาจจะโดนมาแล้วดูดูไม่รู้เหมือนกันแล้วมาดูอีกทีกลายเป็นพระเก๊อะไรแบบนี้ก็มีนะครับแต่องค์เนี้ยดูรู้ว่าไม่แท้แต่ยานนำมาให้เพื่อนๆดูนะก็เลยเช่าติดๆมานะครับไม่แพงนะอ่าแบบนี้นะครับผมโดนมาเช่ามาไม่แพงนะครับก็เช่าได้ก็เลยเช่าติดมานะครับอ่าเพื่ออ่าเป็นความรู้ให้แก่เพื่อนๆด้วยอ่าและเป็นเป็นวิทยาทานนะอ่า จะได้ไม่ต้องไปโดนกันนะครับอ่าก็บอกได้เลยว่ามีของไม่แท้ก็เนี่ยเห็นไหมด้านหน้าเพื่อนๆเนี่ยครับไม่แท้แน่นอนนะครับ อ่าของแท้จะมีบล็อกมีตุ่มกับไม่มีตุ่มนะอ่าไม่มีตุ่มหรือมีตุ่มไม่ใช่หลักเกณฑ์การพิจารณาสำคัญนะครับก็ อ่าดูเนื้อเป็นหลักแล้วก็ดูพิมพ์ทางด้านหลังนั้นเก๋ไม่ได้นะไอ้เส้นเส้น บังคับอ่ะไอ้เส้นข้างหลังเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวส่องด้านหน้าไปก่อนนะครับก็ดูพิจารณาเนื้อ คือถ้าใครมีของแท้เนี่ยลองส่องเทียบกันเนี่ยเนื้อไม่ไม่เหมือนนะแต่ทำดีนะทำแบบเนื้อผง อย่างเงี้ย คือบางท่านก็ดูแท้คือผมเนี่ยดูผงนะอ่ามีโอกาสแท้เลยนะครับอ่า แต่ว่าพอข้างหลังเนี่ยเก๋ไม่ได้อ่ะเก๋ไม่ค่อยเหมือนใช่ไหมไอ้เส้นเนี่ย อ่าถอดไม่ติดนะถอดถอดไม่ดี แต่ว่าถ้าใครไม่ดูไม่เคยเห็นของแท้แล้วก็อาจจะดูว่าดีก็อีกอะ ก็คือเป็นตัวเก๋ที่ทำมาดีจริงๆก็ ต้องรีบนำมาให้เพื่อนๆดูเลยว่ามีไม่แท้นะครับเนี่ย คือต้องเห็นของแท้มาจริงๆนะครับถึงจะแยกออกนะแต่เบื้องต้นก็นำมาฮะให้เพื่อนๆรับชมก่อนเพื่อเพื่อนๆมีของแท้จะได้นำมาเทียบกันได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ดูไว้ว่าแบบเนี้ยไม่แท้แล้วก็มีของเก๋อ่ะเพราะการเช่าหาเนี่ยก็ควรตกลงกันดีๆอ่ะแล้วก็ควรระวังด้วย ส่วนถ้าผมได้มาจะรีบนำมาเปรียบเทียบให้นะครับตอนนี้ยังไม่มีจริงๆนะอ่าแต่เคยได้มาแล้วนะครับอ่าแต่ว่าได้มาก่อนอ่ะที่จะมาทำช่องนะโอเคนะครับก็ ขออภัยด้วยที่ไม่มีของแท้มาเทียบให้ดูนะครับแต่เบื้องต้นก็ดู อ่าเป็นความรู้ไว้ก่อนว่ามีของลอกเลียนแบบเพราะฉะนั้นเช่าหาระวังไว้นะโอเคอาจจะเกิดการพลาดพลั้งพลั้งพลาดกันได้นะครับ อ่าเนี่ยเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยไม่คมนะเส้นด้านล่างนะครับ อ่าตัวหนังสือเนี่ยก็จะถ้าจะดูกันจริงๆนะมันก็เบลอไปนิดนึงนะอ่าเห็นไหมกดไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับอ่าแล้วดูเนื้อหาผงมวลสารเนี่ย ก็พยายามแต่งเก่านะครับแต่แต่งดีมากนะอ่าเห็นไหมไอ้เส้นบังคับพิมพ์นี่เห็นไหมไม่เป็นร่องนะครับอ่าตรงเนี้ยจุดสมมุติหมายสำคัญเลยนะไม่เป็นร่อง คือของแท้จะเป็นร่องกว่านี้นะอ่าครับ ส่วนเหนือเนี่ยอันนี้ก็ถ้าดูดีๆก็ข่าวไปแต่พยายามแต่งก็แต่งดีเหมือนกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับสมเด็จวัดเบญจพาสแบบนี้ก็ เป็นพระที่อ่านิยมเล่นหาที่เมืองกาญนะครับแล้วก็อ่าทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับเบญจพาสแบบนี้อ่ามีทั้งอุดกิ่งและไม่อุดกิ่งนะครับราคาเช่าหาก็อายุประมาณหลักพันนะครับอ่าก็แล้วแต่ตกลงกันอีกทีแล้วกันนะครับอ่าก็บอกไว้เป็นราคาเบื้องต้นนะอ่าโอเคนะครับเพื่อนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ